สถานที่คือเขียวหวานตับระเบิด
อะไรเหรอ
เองอะ
และอะไรขายไม่ดีอะจ๊ะ
เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวเส้นแบบนี้ไหม
ไหนกินก่อนซดก่อนซดก่อนมันต้องยังไม่ได้ปรุงก่อน
อ่า อุ้ยนั่น
อุ้ยระเบิดจริงด้วย
พี่พาผมมาทำอะไรเนี่ย ที่ไหนที่ไหน
ถึงแล้วครับเนี่ยตอนนี้กำลังสถานที่คือเขียวหวานตับระเบิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
อะไรเหรอ
ตับที่เราจะมารีวิวกัน
ระเบิด นี่เราจะมาวางกับระเบิดกันเหรอ
ใช่เขียวหวานตับระเบิด ไปเข้าไปดูในกัน
มาเหรอ
โอ้โหผมยังมีสามารถอาบได้เลยพี่
โค้ชเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวนั่งได้เลยเนี่ยนั่งเลยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง
อันนี้
ค่ะถ้าโต๊ะใหญ่กับโต๊ะนู้นนะแต่ถ้าคุณมี
เดี๋ยวแยกกันก็ได้คนละโต๊ะกัน
ขออนุญาตแนะนำนะคะ
ครับผม
มีสองเมนูค่ะให้เลือกนะคะฝั่งนี้ก็คือเขียวหวานจะเสิร์ฟเป็นเซตแบบนี้ค่ะ
ครับผม
ลูกค้าเลือกแกงที่ชอบนะคะเลือกว่าจะทานข้าวขนมจีนเส้นก๋วยเตี๋ยวได้ค่ะเสิร์ฟแบบนี้นะคะฝั่งนี้ค่ะต้มยำน้ำใสแห้งยำเลือกเนื้อสัตว์แล้วก็เลือกเส้นค่ะถ้าถามว่าอะไรขายดีไหมคะหมึกยัดไส้บวกตับระเบิดขายดีทั้งต้มยำและเขียวหวานค่ะ
ครับ อ่า หมึกยัดไส้บวกตับระเบิด
ใช่
อันนี้ผมเลือกเป็นเส้นได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เลือกได้เลยค่ะ เส้นอะไรก็ได้
ผมเอาอันนี้
ต้มยำหมึกยัดไส้ใส่ตับระเบิดไหมคะ
ครับผม
ใส่ไหมคะตับระเบิดมันคือไฮ
ตับระเบิด
ใส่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 
ไลท์
ต้องลองต้องลอง
ค่ะ
ใส่ใส่
ต้องลอง
อ่า เส้นอะไรคะเดียว
เส้นเส้นบะหมี่หยก
ค่ะหยกยำหมึกตับค่ะ
หยกยำหมึกตับ อันนี้เขารู้ใช่ไหม
อ๋อขอรู้แล้วค่ะอันนี้เขากำลังทำ
แล้ว
ลูกค้ายังไม่เลือกเส้นเหมือนกันเหรอคะ
เหมือนกันครับ เอ๊ะหรือจะเอาแปลก
เส้นเล็ก
เอาเป็นเส้นอย่างอื่นบ้างดิ
หรือว่าเส้นแปลกๆเส้นแปลกๆก็จะเส้นพวกนี้นะ
ๆอ๋อ
ค่ะ
นี่ดีกว่าลองนี่ดีกว่าอันนี้พาสต้า
ได้พาสต้านะ
พาสต้าพาสต้า
พาสต้ายำหมึกตับค่ะ
ป้าแล้วเนี้ยอย่างเงี้ยยังไงอ่ะ
ลูกค้าก็เลือกค่ะว่าจะทานแกงอะไร
อ๋อ
มันจะเสิร์ฟแบบนี้หมดเลยนะลูกค้า
เขียวหวานเนื้อปลา
แล้วลูกค้าก็เลือกว่าจะทานขนมจีนข้าวหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวได้ค่ะ
โอเค
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็มีลวกจิ้มนะคะลูกค้า
แล้วเขียวหวานอะไรที่มันมีเนี่ยที่มีปลาหมึกเนี่ยอ๋อ
ค่ะ ก็หวานหมึกยัดไส้ค่ะ
อ้าวเขียวหวานปลาหมึกยัดไส้
ค่ะเส้นอะไรคะ
เส้นหยก
ขนมจีนโยก
เส้นหยกเส้นหยก
เอาโยกนะคะนี่จะใส่ตับระเบิดไหมคะ
ใส่จ้า
ค่ะโยกหวานหมึกตับค่ะ
นี่ไหม
เรียบร้อยค่ะตอนนี้ได้สามที่ค่ะ
ลวก จิ้มเอาไหม
ลูกจิ้มลูกจิ้มป้า
ลูกกินลูกใหญ่ค่ะ
นี่ป้าเขามีโค้ดลับ อันนี้ถูกใช่ไหม
เออ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องแต่ถูกตังค์ว่าอันนี้ต้องมาครั้งแรกนะต้องลองชิมกันดูว่าเป็นยังไง
ใช่
เห็นแปลกๆดี
เอาเป็น
ตับระเบิด หน้าตาเป็นยังไงตับระเบิด
บ้านนั้น
ขายดีเลยก็คือบะหมี่หยกค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเพนนะ
แล้วอะไรขายไม่ดีอะจ๊ะ
เอามาให้ผมอันหนึ่ง
เส้นตระ
เราอยากจะกินของที่ขายไม่ดี
ขายดีอ่ะที่
จะได้บอกว่าเอ้ยขายไม่ดีแต่มันอร่อย วุ้นเหรอ
ใครสั่งไม่ได้สั่ง
สั่งเมียมึงสั่ง
ซื้อมาอ๋ออ๋อ
ขอแนะนำหนูไม่ได้
อ๋อนี่แนะนำเหรออ้าวนี่ยังไม่สั่งแต่แนะนำมาแนะนำมันต้องฟรีป่ะ
เออ
แนะนำฟรีป่ะ เอามองด้วยหางตาเขาบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อน
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
อ้าว ไม่ทีแรกกูนึกว่าเมียสั่งมา
อันนี้แค่แนะนำนะครับ
เออ
ถ้าตักใส่ปากเมื่อไหร่เสียตังค์เมื่อนั้น
อันนั้นแนะนำเดี๋ยวก่อน ขอถอดแมสก่อน ว่าทีแรกว่าจะกินทั้งแมสกลัวจะเลอะ
เดี๋ยวผมฉีดแอลกอฮอล์ให้
พี่ตัวพี่เขาสั่ง
ทำหน่อยป่ะฆ่าเชื้อ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องไม่เอาเดี๋ยวเหม็น นี่
ไม่คิดจะชิมก่อนเหรอพี่ ไม่คิดจะตักเล็กๆแล้วชิมก่อน ไม่ต้องยกสูง
เพื่อ ไม่ใช่ชาชัก
ภาพสวยภาพสวย
เก๊กฮวยไม่ใช่ชาชัก มึงจะ ดึงทำไมเนี่ย
เก๊กหวยที่นี่เขาเหลืองเหลือง
เดี๋ยวผลิตมาจากข้างหลัง เฮ้ยอร่อยนะ แต่จริงๆก็
ไม่พี่
มันก็เหมือนกับไอ้นี่ไง เหมือนกับ
ไม่แล้วกลิ่นหอมแล้วเนี่ย
วุ้น เหมือนกับวุ้นไอ้เนี่ยที่เรากินทั่วๆไปแหละแต่ว่า
ทำเหมือนขนมถ้วยปะ
มันเป็นวุ้นเลย
อ๋อ
ว้าว
พี่จิ้มกล้องเลยดิ
อย่าเปื้อน เปื้อนกูนี่แหละ จะเอาเข้าปากให้กูจิ้มกล้องอีก แต่บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
มาแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ชามะนาวเนาะ มาลองกินชามะนาวเว้ยเฮ้ยมีมะนาวด้วย
กี่โมงเนี่ยวันนี้ ชามะนาวต้องมีมะนาวทุกอย่าง
โอ้เบี้ยว
เปรี้ยว
นี่น้ำอะไรเนี่ยกระเจียว
กระเจียวเอ้ย
น้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบหวาน
นี่อะไรคืออะไรคะ
อันนี้เส้นอะไรครับ
หยกยำเนี่ยของพี่เอ้โอเค
ใช่
ไหนแล้ว
เส้นอะไรเส้นอะไรดูดิ
หยกเขาบอกแล้วว่าหยกมัน ร้านน้องเขาเหมือนน้องเขาเตะตายห่าเลย
หยกเหรอ
น้องพี่ไม่ได้มากับมันนะ เริ่มก่อนเลย
ให้เวลาเขาหน่อย
ปลาหมึก หมู แล้วก็ชามนี่เป็นทรงแบบว่า
เออ
เฮ้ยเนอะแปลกนะ
ชามแปลกนะ
ชามนี่เป็นทรงที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นชามก๋วยเตี๋ยวที่เป็น
เนี่ยเวลาเขากินให้กินอย่างนี้
<laughs> น้ำกระเซ็นมานี่
โอ๊ตพี่เขาตรง
ไม่ใช่
น้ำได้กระเซ็นมานี่
เขากินอย่างนี้แล้วเวลานั้นเขาก็ซดนี่
เออ
จริงเหรอ
เออ
เขาออกแบบมาแล้ว
ใช่หรือเปล่า
จริงเหรอวะ
การไอเนี่ย
กูว่าเขาน่าจะต้องกินแบบนี้นะ
การน้ำหยดไงการ
ไม่
เนี่ย
น้ำหยดใส่เสื้อ
กับการ การน้ำหยดใส่เสื้อ
อือหือ
เนี่ยเขากินอย่างนี้ถามไหมว่ากินแบบไหน
อุ้ย แม่ค้าบอกเลยแต่มึงอะ กินก่อนซดก่อนซดก่อนมันต้องยังไม่ได้ปรุงก่อน
ชิมหนึ่งแมตช์ก่อน
อ่า เหมือนกันไหม
มันก็เหมือนน้ำต้มยำทั่วไปแหละถ้าชิมอย่างเงี้ยมันก็จะ
เหรอ ไม่ของพี่ของพี่กับของผมรสชาติจะเหมือนกันไหม
เปรี้ยว น่าจะนะ
หรือมันคนละเส้นกัน
รสชาติน้ำมันเหมือนกันอยู่แล้ว
นี่ไงพี่
นี
แล้วเวลาเขากินอย่างนี้ใช่ไหม
่
ใช่ไหม
มันต้องเอาชามมาทางนี้ชามมาทางนี้เอาหน้าไปทางไหน
อันนี้คุณกินอันเดียวเดี๋ยวเสีย
กินยังไง
น่าจะ
อ๋อไม่ใช่เหรอผมนึกว่าแบบนี้แล้วยกซดงี้
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่เหรอ ขโมย เคยเห็นก๋วยเตี๋ยวเส้นแบบนี้ไหม
ปาก นั่นปากกันนะ
อือหือ อือหือรสจี๊ดมากเลยอ่ะ
หรือว่าเมื่อกี้กูยังไม่ได้ต้มไม่ได้กวนวะ
ไม่รสจี๊ดไม่ใช่มันจี๊ดจริงจี๊ดมาก
เออค่ะปรุงก้นถ้วยไง
มันจี๊ดมันจี๊ด
ปรุงก้นถ้วยหรือเปล่า
เออ
นะ
เข้มข้น
อันนี้ใช่ไหมก็เรียกตับระเบิดอ่ะ
พี่ชิมถ้วยต่อไปเลยค่ะ
นี่ตับระเบิด
เดี๋ยวจะกินอันนี้ก่อนเอาเต็มที่เลย นั่นแหละตับระเบิด
เนี่ยตับระเบิด
อุ้ย
นั่น
อุ้ยระเบิดจริงด้วย อดต้องแดก
เดี๋ยวตัดทิ้งเลยเนี่ยตัดทิ้งเลย
ไม่ค่ะประจานค่ะประจาน
กูกินของกูก่อนเดี๋ยวมึงเอาเลย ทุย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 ไอ้เด็กวัดเก่า เส้นเราเนี่ย
เอากินก่อนกินก่อน
รีวิวหนะครับพี่รสชาติเป็นไง
อ๋อเปรี้ยว
มันต้องปรุงไหม
รสชาติเข้มข้นจริงๆไม่ต้องปรุงเลยนะ
ต้องปรุงไหม
นี่
มันมากับเซตอันนี้นะ
เออแปลกดีว่ะ
ปลาหมึกยัดไส้หมู เป็นปลาหมึกที่กินหมูเข้าไป ก่อนตาย
หมูสับ หมูสับจะใส่ปลาหมึกหรือปลาหมึกจะใส่หมูสับ
อยากจะรีวิวนะแต่มั่งจะไหลเข้าไปในคอทั้งตัวอยู่
แล้วก็ไม่เก็บตับให้มันเป็นไอ้นี่เนาะคอยจานแล้วอยู่นะ
แต่ปลาหมึกเขาอร่อยว่ะ
เค็มไหมคะเค็มไหม
มาถึงกำลังดีเลย ตัวปลาหมึกเขาก็ไม่เค็มนะหมูสับเขาก็ไม่เค็ม มันต้องกินรวมๆกับนี่ว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ว้าวอะไร
ยัง ไม่ต้องรีบเอามาแล้วค่ะเมนูใหม่มาแล้ว ดันมาค่ะ
ต้องเอาแกงเขียวหวานก่อน
เดี๋ยวก่อน
อยากกินเขียวหวานอ่ะ
อ่า
เมื่อกี้เราสั่งเป็นอะไรวะ
ของพี่เอกมีหยก
หยกเหรอ
ของมาร์คของปู
แต่ตับก็อร่อยนะชิ้นใหญ่แล้วก็แบบ
อันนี้เหลือ signature ก็คือ
แล้วก็แบบไม่เหม็นด้วย
เขียวหวานเขียวหวาน
เขียวหวาน
ตามชื่อร้าน
แล้วเขาจะมีด้วย ไข่เค็ม อันนี้ปลากรอบปลากรอบ นี่เขียวหวานปลาหมึก ยัดไส้
เอาปะ
เฮ้ยมีตับด้วยนี่ไงเขียวหวานมีตับ นี่ของมันต้องหัก แคบหมู
อืม
แคบหมูกรอบ นะกินหน่อย
คือแคบหมูเขาก็เหมือนครับเหมือน
เมื่อกี้ ตอนที่เขาใส่ทีแรกมันเล็กๆไง
ระเบิดไง
เออ
ระเบิดระเบิด
ไม่อะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวดูรูปร่างนะหน้าตาดีมากเลย
ไม่มีมัน
จิ้มนี้จิ้มนี้
เออ
จิ้มนี้
น้ำจิ้มนี่เหรอนี่เหรอ
ร้านซีฟู้ด
ใช่จิ้มจิ้มจิ้ม
อันนี้เป็นซีฟู้ด
เนี่ย นี่นะกุ้งนะครับ กินไม่ได้
มันของแพรกุ้ง เดี๋ยวไอ้นี่เวลากินก็คือเอาแกงเอานี่
<laughs>
เออ
ใช่ไหม
ให้ทานนะก่อน
เอาแกงเขียวหวานมาตักใส่นี่
อันนี้บะหมี่เหลืองไม่ใช่สปาเกตตี้
นี่สปาเกตตี้
สปาเกตตี้นะครับเส้นสปาเกตตี้
นี่ แล้วก็
ทำไงครับกินไง นี่
เฮ้ยหอมอ่ะหอมไหมเนี่ย หอมเครื่องแกงอ่ะเครื่องแกงมันหอมมากเลย
อ๋อน้ำแกงเข้มข้นดีนะ
ใส่เข้าไปกินประมาณแนวเดียวกับขนมจีน คล้ายๆ feel เดียวกัน นี่
เทเลย
เนี่ยดูเด็กข้นมากเลยเนี่ยข้นแบบ
เออข้นคักเลย
มีแต่ ไอ้นี่เลยมีแต่พริกแกงเลย
น้ำแกง
อะไรนี่เขาไว้ทำอะไรอ่ะ
แล้วก็หอมเขาน่าจะไว้
แก้ม
แก้ม
แก้มอ่ะ
เนี่ยเหรอ
แปะเข้าไปใกล้ๆเลย
อ๋อ ขออนุญาตใช้มือนะครับ
กินแล้ว ทนไม่ได้แล้ว
ก็มีเส้นแปลกๆนะเลือกได้นะมีหลายเส้นนะมีเส้นอะไรบ้างนะครับพี่
เอาพุ่งเลย
ใช่
นี่หมอ
อืม
กูเห็นนี่หมอสะเทือนใจเลย
ถ้าปกติพี่ไม่กินไข่แดงไหมเหรอ
กินหมดอ่ะ
ฮะ
อย่าให้ร่วงเหมือนตับนะคะ
ตับเขาโอเคนะ
จับเขาชิ้นใหญ่ดิ
เขาต้องเน้นเรื่องตับว่าเขา
อืม
ร้านเขา present เรื่องตับ
ต้องเข้าใจว่าตับระเบิดเป็นยังไง
ชิ้นใหญ่มากแล้วมันก็แบบ
เออ พอเคี้ยวเข้าไปแล้วมันแบบมัน
มันแบบว่าป่นๆยุ่ย
เออมันป่นป่นป่นยังไงไม่รู้อ่ะ
ๆป่นๆยุ่ยๆอร่อย
เออ อืม
เห็นว่า
อันนี้เขาเรียกลวกจิ้ม
ใช่จิ้ม
จริงๆลวกจิ้มก็ปกติแหละแต่ปัญหาคือว่าน้ำจิ้มมันต้องอร่อย
อืม
ใช่
นะ
แล้วไม่เหม็นคาวตัวลวกๆอ่ะ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอ่ะเปรี้ยว สดสด
อืม
กินแล้วก็มูกจะไหล อันนี้อะไรวะเดี๋ยวก่อนปลา
หมู
หมูเนี่ยเขามันเหมือนหมูในนี้อยู่แล้ว
ลูกชิ้น
ในนี้มันจะเป็นหมูนิ่มๆอ่ะ
หมูหมัก
มันกินแล้วมันมันจะนิ่ม
เขาหมักมาอย่างดี
แต่จริงๆกูไม่ชอบกินหมูนิ่มๆนะกูชอบกินหมูแบบเป็นหมูอ่ะ
เข้าใจ
นึกออกป่ะหมูแบบ
เข้าใจหมูที่มีอารมณ์เคี้ยว
รสชาติแบบหมูอ่ะ อันนี้มันจะเป็นแบบว่า คือมันเหมือน
นะ
นิ่มเกิน
หมูไปจุติเป็นเทพแล้ว
อืม
บอกนิ่มๆนุ่มๆไงไม่รู้
เหมือนหมู
หมูปกติธรรมดาหมูพื้นเมืองหมูพื้นบ้านหมูชนชั้นธรรมดาเนี่ยมันจะรสชาติมันจะเป็นหมูอะ
อันนี้หมูแบบว่ารักษาผิวทาโลชั่น
มันจะเป็นชิ้นๆ
แช่น้ำนม
นี่มัน ลูกชิ้นปลาชิ้นหมูชิ้นเนื้อ ไม่ใช่เนื้อนะ
หมูดูดิ
แต่มา
มันอย่างนี้เลยอ่ะมันสั่นมากเลยอ่ะดูดิ
บ้าพี่หิว
ก็มือกูนี่สั่น
เหรอ ผมว่าโหมันย้วยย้วยสั่นๆเนี่ยผมลองดิ
สั่นในมือ
เฮ้ยนี่มันสั่นจริงๆดูดิมันยุบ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 เนี่ย
มันคือชิ้นปลา
ฮะ
มันคือชิ้นปลา
เนี่ยมันดูเด้งเด้งมากเลยอ่ะ
มันเต้นได้เต้นได้
นะแต่มันดูเด้งเด้งเนี่ย
นี่ตกพื้นกระเด็นขึ้นมาเลยนะเอาปากคาบเลยนะ
เออ
ชอบกินเนี่ย ปลาหมึกอะ โอเคนะ
ลมเย็นโดยไม่ต้องเปิดพัดลม
อืม
อากาศร้อนๆนะ โอเค
โอเคให้ ร้านเขียวหวานตับระเบิด
เขียวหวานตับระเบิด
เป็นตับระเบิดเขาจริง
เปิดตั้งแต่7 โมงถึง4 โมงเย็นนะครับหยุดวันพุธ แล้วก็บรรยากาศดี ก๋วยเตี๋ยวเขียวหวานก๋วยเตี๋ยวอะไรของเขาเนี่ยอร่อยจมูกไหล
ๆเออ
แล้วก็แปลกดี
อยากกินแปลกๆมาลองดู
ที่มาเพราะว่าเอ้ยมันแปลกอะมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเขียวหวานจริงๆมันก็ feel จริงๆมันก็ feel เดียวกับกินขนมจีนแหละ
อืม
แต่ว่าด้วยความว่ามันมีเส้นให้เลือกหลายเส้นไม่ว่าจะเป็นพาสต้าเส้นอะไรนะสปาเกตตี้
แล้วแล้ว น้ำแกง
เส้นบะหมี่หยก
โยก
บะหมี่เหลือง
เซี่ยงไฮ้
เส้นเซี่ยงไฮ้ แล้วก็นี่เขียวหวานเนี่ยเขาจะมี ทูน่าปูอัดเนื้อปลากุ้งแล้วก็หมึกยัดไส้
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเขาก็มีเฮ้ยเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็นเขียวหวานเลยนะก็คือใส่เส้นมาเลย
เออ
เห็นป่ะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเขียวหวานลูกชิ้นปลาก็จะใส่เส้นมาเลยก็มี ใครผ่านไปผ่านมานี่สาย อ๋อจากอู่ทองเลี้ยวมาทางนครปฐมครับประมาณ10 กิโล
พอถึงอู่ทองแล้วก็ search เลย
เขียวหวานตับระเบิด
เดินง่ายมา
เออ
โอเค
ง่าย
มาง่าย ขับรถมาจอดรถมาจอดรถข้างทางถึงเลยบรรยากาศดีเป็นทุ่งนาเนี่ยเป็นทุ่งนาเป็นทุ่งนาไหมบรรยากาศดี
ทุ่งนาปลาคาร์ฟ
ปลามีปลาคาร์ฟ อาหารก็ใช้ได้
อร่อยแปลกดี
อร่อยแปลกแล้วก็
น้ำเขียวหวานเข้มข้น
ใช่ อะไรนะวัตถุดิบคุณภาพ
อืม
สะอาดสะอ้านโอเคครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ตับระเบิดจริงๆต้องลองดู
ใช่งวดหน้ามารีวิว <laughs> ขอกูหน่อยไอ้ยาเข้าปากเลย <laughs> เดี๋ยวงวดหน้าไปหาร้านรีวิวกันใหม่วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กด Subscribe นะครับ
ต้องอะไร
กูอยากเล่า เราจะมีเรื่องที่อะไรก็ไม่รู้เล่ามีอะไรเราก็เล่าแม่งแบบเจอไปทางไหนเราก็เล่าไร้สาระมีมั่งสาระมั่งเล่าไปหมดอ่ะ
อืม อืม โอเคครับ
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ
อร่อยจริง
อร่อยจริง